เอ๊ะหรือมาเดิมมาเออ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ซีนะคะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านจากช่องพังซากุระ family วันนี้ก็จะให้ช่างติดไฟนะคะ ติดโคมไฟที่คุณแม่พันเอ้ยคุณพันนีจากคุณพันนีส่งมานะคะ ติดโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ให้ช่างมาติดให้นะคะ ถึงว่า สวัสดีครับ เราจะติดไฟให้แล้ว ติดได้แต่ข้างนี้นะคะ ข้างนู้นติดไม่ได้ ไม่มีแดด ต้นไผ่ ใจคอยว่าใจเย็นๆ
แม่นมาเยอะ
สูงด้วยนะคะ สูงมากๆเลย ช่างก็ใจเย็นๆเด้อช่าง
นี่คือไอ้แกกินเลย
มันสูงมากเลยนะคะ
นี่เด้พอดีอ่ะ เออตัดดอกหรอ
เอ๊ะ ถึงว่าอย่ามาเล่นนั่งร้านเด้อ ช่างอยู่สูงด้วย โอ้สูงจริงๆนะคะ สูงมากๆเลย
เออทำกี่ฮะ บืนแล้วทำนี่บืนแล้วแล้วก็ใส่ตัวนี้ก็ล็อกล็อกที่เลย
ยากติดลำบาก ถ้าติดเองนี่ไม่ได้เลยนะคะนี่ถ้าไม่ให้ช่างมาติด <laughs> ติดเองติดไม่ได้เลย <laughs> มันสูง เย้เท่ากับโอ้ยเท่า นู่นนะคะสูงมากๆเลย ได้แต่ข้างเดียวนะคะข้างโน้นติด ไม่มีแดด แผงติดไม่ได้มีแต่ มันเป็นต้นไม้นะคะต้นไผ่ ติดข้างนี้ ช่างตรงกลางติดได้ไหม
ไปนั่นแหละเป็นแถว
จ้ะว่าช่างบอกว่าจะติดเป็นแถวเลย
ลำบากครับลำบากลำบากมากเลย
ก็ลำบากจริงๆค่ะสูงด้วยสูงด้วยนะคะเนี่ย
ลำบาก
โอ้นี่ปิ๊ เอ้ยถอย
เอาหน้าหน้าบิ๊กนะพี่นาว
ถอยไปเล่นนั่งร้านช่างแล้วถอยเลย
ตามไปเลย
ถอยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งง่า โอ้ง่า ทูนหัว ทูนหัว ห้ามเล่น ต้องใจเย็นจริงๆนะคะนี่ ใจร้อนไม่ได้นะคะสูงมากๆเลย
ต้องเชื่อว่า เชื่อขั้นหนึ่งสิ ต้องที่นะนะมันก็ต้องขั้นก็พื้นที่ ไอ้บนเต้นก็อ้อนะโน่ไหน ชอบเนื้อ เวลาเต้นเวลามอยเต้นมอ
นี่นะคะเหล็กตัวนี้ หนักๆต้องเหล็กนั่ง นั่งร้านเหล็ก
เอลเอลติดใจทุกมวยวะ
เออ
รถเดิน
รถเดินหันไอ้ออนสเน่ห์ ตูนหัว อังอ่ะเดี๋ยวเอาวิจะเลย เออ
เออมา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 
โอ้ย ยุ่งยากมากๆเลยโอ้ลำบากช่าง <laughs> โอ้สูงมันสูงมันมีปัญหาที่สูงมากๆนะคะ
กันมวยไปเรื่อยเลยตักหลอด
<laughs>
ห้องกี่ติดดีห้องกี่สปอตไลท์
ช่างก็มีแต่ควานช้างค่ะนี่
ฮะสปอตไลท์ติดดี
แต่ก่อน
สปอตไลท์ติดดีสปอตไลท์เราติดดี
ติด
ติดบ่
ติด สปอตไลท์บลังกูไง
ล้างข้างเหรอ
มาสู่ครั้งเออสปอตไลท์นี่
แดดแดดดอก มันก็เล็กต่าง สว่างน้อยต่าง รถรถที่ดีรถที่ก็รถที่กูน่ะ
น่ะ นี่น่ะแพงไอ้นะ แพงก็อยู่นู่นจุดนู่น นี่นะคะนี่โอ้สูงมากๆเลยนั่งร้านสามชั้น ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะคะจะติดแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะติด จุดไหนบ้างนะคะเพราะว่าได้ข้างเดียวข้างนู้นติดไม่ได้ ไม่มีแดด มุมนู้นติดได้ไหมช่าง
จะไปติดมุมนั้นไง
จ้ะ นี่มุมมุมเสานี่ด้วยนี่ มุมเสา เอาเอามุมเสานี่แหละ เดี๋ยวเราดูว่าจะติดจุดไหนบ้างนะคะเพราะว่ามันได้ข้างเดียวค่ะได้ข้างเดียว ฮะ ล่ะ
เอาจ้าบอจ้านี่ล่ะเอาแผ่นใหญ่ไปก่อนเลยแผ่นใหญ่ติดตรงไหน มุมนี้บ่
จ้ามุมนั่นแหละ
ไว้มุมนู้นว่าแผ่นใหญ่
แล้วแต่มุมไหนก็แล้วแต่ช่างจะ เห็นว่ามันเหมาะนะ จ้า นะ ดิงโบ สูงมากๆเลยนะคะ มันมีไฟ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นบ่ช่าง
อันนี้ไอ้ไฟไฟใหญ่ใจกับตัวหลอดไหนหลอด หลอดใหญ่อะไหนหลอดใหญ่มัน หลอดตั้งกัน โบหลอดใหญ่ไปใส่อีกหลอดหนึ่ง หลอดขาวนะ
นี่
เออนี่หลอดขาวนี่
นี่อยู่น้ำหลัง
นี่หลอดขาวของมันนี่
จ้า
แผงใหญ่นี่
เป็นไง
แผงใหญ่กี่แผง
สอง
สองแผงนี่ ติดมุมซ้ายมุมขวานี่ นี่ เออ นานี่เสียบน้องหอไหน นาย นี่เสียบน้องหอนี่ เป็นแล้ว
ไหนเจ็บไหนช่าง
อืม
อืม
ได้แล้วนี่ตัวนี้ติดตัวนี้ก่อนติดตัวใหญ่ก่อนเนาะ
จะจะติดตัวใหญ่ก่อน
เดี๋ยวประกอบไปทีละขั้นก่อนไหนดูขาไปก็ยิงเอาถอดนั่นออกยิงขาใส่ก่อน
จ้ะ อืม
แล้วค่อยตั้ง ฟังดูอ่านี่ตัวนี้เรียกว่าบล็อกไหนล่ะลูกปากกาประจำเดี๋ยวใส่บล็อกให้ มึงว่าเตะลงไปขั้นตอนนั่น
เออฮะ โอ้ขั้นตอนเยอะมากเลยนะคะ
เออขั้นตอนมันเยอะ
สูงด้วย
มันมันลำบากนี่
ไอ้โอ้ทำไมมันมีปลั๊กเดี๋ยวว่าไม่ใช่มันต่อกันเลย
ฮะ
ต่อต่อ
น่ะ
ตรงไป
ต่อเลย
ต่อแบบไหน
เออวงเพิ่มของเตี้ยแนวที่หนึ่งเปิดไล่
โทนหัว ดูนะคะโทนหัวแหวนทองจะขึ้นนั่งร้านแล้ว
เออ
ขึ้นแล้ว ขึ้นนั่งร้านแล้วนะคะ
ก่อนตั้งไว้เลย ยุ่งทำไมเขาฮะ
อยากขึ้นด้วย
นี่อยากขึ้นไปช่วยช่างข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนล็อกขาเลย
เนาะ เดี๋ยวผมจะช่วยเขาว่ะ ขึ้นไปช่วยช่าง นั่นแหละ
แต่ไฟนี่ถอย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 น็อตกระเบื้อง อันนี้ถอยแล้วนี่เอาสายไฟขึ้นนะ
ขอโทษขออภัย นี่นะคะ ก็จะติดจะติดแล้วนะคะ
มันเป็นยังไงฮะ ยังไงไปล็อกขาเลย
เอ๊ะ
เอาเอาเอา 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 เอาไปนั่นไปก่อน ที่แฟนไว้นี่อันนี้
ใช่มันเป็นรถโคม มันเป็นรถโคม
หมดไลท์ วางมันก็ไป
บ้างสิ เออเดี๋ยวลองดู
บอลติดในบอลตีมวยเฮ้ยบอลลำเฮ้ยเนี่ยบลัง ไอ้บลังไอ้บอลตั้งไอ้บลังติดติดติดเอาเลยไอ้บลังติดเรื่อย เดี๋ยวยืนอยู่หันละอยู่หันละก่อนนะติดต้นรอตีก่อนเบิ้งแพงไงก่อนเลย
เอ๊ะละมัดเด้อไหม อู้สูงจริงๆนะคะ
อยู่รอบสองก็ได้วะ
สูงมากๆ
ไปเบิ้งสายถึงอยู่ว่าสาย เดี๋ยววัดสายเบิ้งดูหูก่อน
แต่ ว่านั่นน่ะ เอ็มมอยจิลครับจิ เอ็นจิตี ว่ามันลื่นนะคะ ข้างบนมันลื่น ช่างบอกว่าลื่นมาก
ฮะ เต้ มอง ติดริมเลย
เออ
เออริมบนนี้เลยนี่ริมนี้เลยนี่ไอ้เอาไปเข็นปัวเนี่ยบ่เข็นริมมันก็เป็นปัวเด้อ
เออใช่ติดริมเลยติดริมเลยถ้ามันลื่นก็ติด จ้ะ
ไอ้ริมเลย จังริมนี่พอดีเลยปัวจังเข็นน่ะ
ใช่
เออถ้ามองแกหน้าตีแล้วว่าเออเออเออบอลยิงมองเฮ้ยตีไอ้ปัวไอ้เข็นจังลือ
ติดริมเลยนะคะ จะติดริมถ้าไป ถ้าไปกว่านั้นช่างบอกว่ามันลื่นนะคะ
ถ้าบนเลยไอ้ มันก็ เออมันที่ฮะบนที่มองหาแถวแรกเลยมันจะโดนเกรด ตรงนั้นมันจะล่มมันจะได้บ่มันจะสว่างบ่ เออเออเนี่ยเออเนี่ยกูกี้เออเนี่ยเออมาเออเนี่ยกูกี้เฮ้ยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวซ้าย เอามอง
ใจเย็นๆเด้อจ้าง
เออบางทีหาต้องที่หาอะไรไปไปเอกตา
ค่ะก็
มองมองต้องน็อตน็อตมวยไหมต่อรอต่อน็อตมวยเลยหมดน็อตนาฟังนี้ต่อ
ถ้า โหลดเสร็จ เดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้ก็
ต่อเลยเออน่ะเหยียบต่อไหม
ขอจบคลิป
ค่อยๆต่อจูดจูด
แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ กดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ
เออต่ออยู่เลย เออต่อละเลยฮะดอกละ
ทีนี้ เดี๋ยวติดเสร็จแม่ควานจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ว่ามันจะสว่างขนาดไหน ตอนนี้ช่างก็เสร็จ
มันจะพอสว่างแน่ดอก
ก็ใส่แล้วนะคะ
เดี๋ยวนอตใส่อันนี้ไหมขาอยู่เดี๋ยวหน้านอตไหนวะ
ได้มาใส่ให้ อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้หน้านอต นี่มัน
สวัสดีค่ะ
น็อตน็อตน็อตขามันน็อตขาแผง